คือบ่บอก
เอาแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
แม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บมาและจ้า
มาแล้วครับพ่อบุญมาแล้วครับ
ค่ะมื้อนี้ ไอ้เวียงลงมาสมุทรปราการพี่น้อง ลงมาหาตาบุญ อันบ่ได้นั่งกินนำกันยายเวียงถือ ถือกล้องพี่น้องยายเวียงถือกล้อง
มื้อนี้ยัง ยำ
ยำ
เล็บมือนาง
ยำเล็บมือนาง อันนี้ต้มบักหอยปากกว้างพี่น้อง ต้มบักหอยนาบ้านเฮาหั่นล่ะ มัมมัมตาส้มมัม
มาแมง
มัม นี่ น้ำแก้วพี่น้องกินกับอันต้มบักหอยเนาะ มีผัก บักแตงจ้ะเอาพี่น้องเปิดอันตาเปิดอันอันกิเลสให้พี่น้องเฮากินน้ำแม่กิเลสไข่ทุกตัวเพ เห็นไหมในกระป๋องเห็นไหม นี่ตา
นี่บ่ใส่จานมัน
ไข่ทุกตัวเลย อย่าลืมไปเอาย่างไปเอาเด้อ
พี่น้อง
ไข่ทุกตัวเลยพี่น้องเลือกมาให้ตะบุญโดยเฉพาะเลย
ชิมมึง อืมแม่นพี่น้องแม่งอีเด้
ไข่ทุกตัว
โอ้ ก็ลงหลายแต่แม่งเห็นไหม พี่น้องครับตาบุญมาเลยครับ บ่ได้ลงคลิปด่วนหลายคลิปแล้ว
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งล่ะ
เดือนนึงแล้ว
แต่บุญกินฮอดพี่น้อง เอฟ ซี บ่น้อ
คิดฮอดหลายๆทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ
ขอบ
ขอบคุณด้วยครับที่แบบพี่น้องที่ว่าติดตามหรือ
ที่ถามหาตาบุญ
ติดตาม
ตาบุญก็เฮ็ดงานยายเวียงก็อยู่บ้านเนาะ อันนี้มาธุระเรื่องประกันสังคมพี่น้องก็เลย
ครับ กินข้าวนำกันนะครับกินข้าวแลงครับเนี่ยเพิ่งเลิกโอเลิกงานมา
เลิกโอเลิกโอสองทุ่มบ่ตา
เลิกโอสองทุ่ม พอดีเลย แม่เวียงพอดีกับข้าวไว้ให้กิน ปกติกินคนเดียวแหละพี่น้อง <laughs> กินคนเดียวกิน
มื้อนี้ก็กินผู้เดียวคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> ไอ้เวียงไอ้เวียงอั่นบ่ได้เอาขากล้องมาพี่น้อง
โอ้กิน กินผู้เดียวมันกินน้ำหมดได้เนี่ยเนาะกับข้าวหลายอย่าง
อั่น ไอ้เวียงไปกินเป็นหมู่บ่ได้ไอ้เวียงอั่นถือถือกล้องให้อยู่ ไอ้เวียงอั่นกินหลัง หลังร้านเนาะหลังเวที <laughs> ให้ตาบุญโชว์ผู้เดียวก่อนพี่น้อง สมอั่น ตาบุญอยู่ผู้เดียวพี่น้อง เอฟ ซี คิดฮอดเด้ พี่น้องเอฟ
เอ่อ
ซี ถามว่า
บ่ได้ลงคลิป
ตาบุญไปไส
หลายมื้อแล้ว เป็นเดือนแล้วบ่
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเต็มเต็ม ตาบุญไปไสตาบุญไปไสอยู่ ตาบุญก็บอกเพิ่นติว่าอยู่ไส
เฮ็ดงานอยู่ศูนย์ประการพี่น้องในนิคมสมุทรปราการบางปู
บ่ได้ไปนำยายเวียงเนาะ
บ่ได้ไปบ่ได้กลับบ้านบ่ได้อยู่บ่ได้อยู่บ้านกับยายกับยายเวียงนั่นล่ะ
ยายเวียงออกงานแล้วยายเวียงก็
เพิ่นไปเฮ็ด
อยู่ อยู่คนละหม้องเนาะตา
อืมเพิ่นไปอยู่บ้านก็ไปเฮ็ด
ไปอยู่นำผู้เฒ่า
อยู่นำผู้เฒ่า
กินเลยตากินเลยเอิ้นพี่น้องเรากินนำแหน่
กินผู้เดียวจ้ะ <laughs> โอ้เขินพี่น้องเขินกินผู้เดียวเขินกับข้าวหลายอย่างพวกพี่น้อง
นี่พี่น้อง พี่น้อง
หม่ำพี่น้อง
หม่ำหม่ำบ้านแทนพี่น้องหม่ำบ้านแทน
หม่ำชัยภูมิคือเก่าหั่นล่ะ
หม่ำใช้ผู้มือเก่านั่นล่ะ
ฉายาหม่ำชัยภูมิพี่น้อง
อัน หม่ำนี่ขึ้นชื่อของอาหารขึ้นชื่อของชัยภูมิเนาะตาเนาะ
อืม แซ่บ กินน้ำเดียวก็แซ่บพี่น้องหม่ำ กินดิบๆนี่ล่ะ
มันกินดิบก็ได้กินสุกก็ได้
ว่าไปกินเป็นหน่วยบ่ได้พี่น้อง
นายจ้อยฝากมาให้เด้อ <laughs> นายจ้อยฝากมาให้
มันคือเป็ดต้องกินครึ่งเม็ด
พี่น้องเคยกินหม่ำบ่น้อ มากินนำตาบุญเด้อ หม่ำชัยภูมิ
แต่ว่ากิริพี่น้องให้ตัวใครเพิ่นเอามาฝาก ยายเพิ่นเอามาฝากยายเวียงเอามาฝาก
ไข่ทุกโตเลยเด้อตา
เพราะว่าบ่ได้กินโดนแล้ว
ไข่ทุกโต ทีนี้ยายเวียงกำลังอั่นกำลังเลี้ยงกำลังอั่นเลี้ยงกำลังขยายขยายพันธุ์ เป็นฟาร์มนี่จักหน่อย ได้หกบ่ออยู่บ้านของเจ้าของกำลังแตกดำปื้อเต็มท่ออยู่พี่น้อง
เห็นกับข้าวเห็นในแนวกินแล้วก็กินกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับ พี่น้องป้องปายพี่น้อง มากินนำกันนะครับเด้อ แซ่บบ่แซ่บกินนำกันนะครับกินคนเดียวคือบ่แซ่บดอก
<laughs> ไอ้เวียงไอ้เวียงถืออยู่
ขา ขาขากล้องเพิ่นบ่มีเพิ่นเลยได้จับจับกล้องตลอดพี่น้อง
ให้พ่อใหญ่บุญโชว์แหน่เนาะพี่น้องเนาะ
นี่
พ่อใหญ่บุญเลา ห่างหายพี่น้องไปเดือนหนึ่งล่ะ เดือนหนึ่งเต็มเต็มเลย
ถ้าอยากอยากกินหอยก็กินเลยบ่นี่
ไม่กิมเลยตา
ต้มไห้ก็บ่มีพี่น้อง
ไม่
หอยหอยหน้าบ่
เอ้าข่อยไม่ไว้อยู่เด้อตา
มันต้องตำบักหุ่งแหม
ไม่ไว้อยู่ ไม่กิมฟันเฮาอยู่หันย่างเอาไปอยู่พุ่นน่ะ
บ่ดอก
ที่แรกว่าสิตำแตงเลยพี่น้อง มันดึกแล้วย้านตาบุญหิวข้าว
กินได้เด้อก็บ่คือ
ก็เลยอั่น เด้ตาไม่กิ้มแขวใช่ไหม เอามากิ้มเร็ว
บ่กินเลยกินยากพี่น้อง กินยาก กินยากหลายบ่กินเลย
เดี๋ยวเวียง เดี๋ยวเวียงกิ้มให้เนาะพี่น้องเนาะกิ้มให้หลังไมค์
กินนี่ละกินมัมนี่ละพี่น้อง คือบ้านเฮาบ่พี่น้องเบิ่งแหน่หม่ำ
หม่ำแห้ง มันโดนลมแล้วพี่น้องมันเลยแห้ง จั่งซี้เดะแซ่บอะ สีกกินเลย แซ่บบ่ตา
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บหลาย อืมกินข้าวยำนี่แหละ
เอ้า สอดสดโลด จั่งได้หลายเออ เป็นไดตาอยู่ผู้เดียว เงียบเหงาบ่
อยู่ผู้เดียวพี่น้อง ก็ ถือว่าเหงาก็เหงาอยู่พี่น้องแต่ว่า อยู่ผู้เดียวมันก็เหงาธรรมดาเนาะใครอยู่ผู้เดียวมีความเหงาอยู่แล้ว พอดียายเพิ่นมามันก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำไว้ให้กินก็ เลิกโอมาหรือหยังมาก็ได้กินกับข้าวกับน้ำเลยครับพี่น้อง
ซุมื้อเฮ็ดกินเอาติ ไปซื้อมาพร้อมซื้อ
ซื้อมากินตลอด
แซ่บบ่ล่ะ
ก็มาปรุงเอง
แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กิน กินเพื่ออยู่เนาะพี่น้องบ่ได้อยู่เพื่อกิน ให้พี่น้องเรากินนำแหน่ตั่ว
มันกินยังไงเดี๋ยวมันกินยังไง
บ่คิดฮอดเพิ่นบ่ แหมแม่กิ้มแข้ว <laughs> เอ้ย มีแต่แนวจำเป็นนะพี่น้อง
กินยากพี่น้องเอ้ย
กินแนวกินง่ายหั้นล่ะ หอย หอยนี่พี่น้องกินกับ อั่น ตำบักหุ่งแซ่บ มันสิกรอบกรอบพลอยพลอย เดี๋ยวยายเวียงจั่งสิไป สโลว์ทีหลัง เปิดเลย เอาวางไว้ก่อน บ่าวค้อเราก็เลิกงานพี่น้อง
มาพี่น้องกินข้าวเด้อเนี่ย
เอ้า ลูกเราก็เลิกงานพี่น้อง
บ่าวข้อเลิกมาพอดี เลิกงานเลิกเฮ็ดโอสองทุ่มบ่
<laughs> ครับ
ว่า
สวัสดีครับ
อืม
<laughs>
อืม
อ้าว เป็นจั่งใด
ได้อิหยังกินแน่นะครับ
ต้มบักหอย
ว่าหันว่าถึงหน่วยเน่าติ
<laughs>
<laughs>
ลูกเราก็เลิกงานพี่น้องบ่าวค้อ
ครับ
เลิกสองทุ่มเพื่อนครับแต่มาคนละเวลากัน
โอ้ยคิดฮอดพี่น้องเด้ครับ
เวลาไล่เลี่ย
เอาก็เว้าพี่น้องเพิ่นฟังติล่ะ เป็นหยังคือบ่ได้ออกคลิป คลิปเต็มคือโทรศัพท์เป็นจั่งใดก็เว้าติล่ะลูก
โอ้ เฮ็ดงานครับพี่น้อง โทรศัพท์ก็ร้าง ก็เลยบ่ได้
บ่ได้ลงคลิปเลยพี่น้อง
ครับ
บ่คอบ่ได้ลงคลิป
โทรศัพท์ก็ร้าง
โทรศัพท์พังโทรศัพท์ห่าง
ครับ
โทรศัพท์มัน มันความจำเต็มว่าซั้นพี่น้อง
ครับ ครับ มันนั่นเป็นญ้อนอิหยังบุเนี่ยครับ
ถึงกับเราเฮ็ดเล่นโทรศัพท์บ่ค่อยเป็นบ่ค่อยเก่งพร้อมล่ะพี่น้อง โทรศัพท์ก็เป็นมัวๆ
มาเด้อครับกินข้าวนำกัน มีแต่แนวแซ่บๆแม่งพี่น้อง
ไข่ทุกตัว
มีไข่
ไข่ทุกตัวครับ อันนี้ก็น้ำจิ้มดิพ่อ
น้ำจิ้มบักหอย
นี่ไข่พี่น้อง
นี่นะ
นี่ตัวไข่เพิ่น
ไข่ทุกตัว
บ่แม่นบ่แม่นหัวอาหารนี่พี่น้องไข่ไข่แท้ๆเลย
ไข่กิเลส
น้องกิ๊บก็เลิกสี่ทุ่มครับมื้อนี้
ที่บ่าวค้อเพิ่นบ่ได้ลง คลิปลงหยังอ่ะ เพราะว่าโทรศัพท์บ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง
ครับ
บ่ให้พ่อฟังบ่ให้แม่ฟังหมดแล้วว่าโทรศัพท์บ่ค่อยดี
ครับโทรศัพท์ก็บ่ดีเทิงเจ้าของเฮ็ดงานเลิกเฮ็ดโอเกือบซุมื้อครับ คิดฮอดพี่น้องหลายครับ
แล้วก็กินกิน
<laughs> ครับ หัวแต่มาฮอด
เอาใส่แรงงานเราต้องกินหลายๆยำยำเล็บมือนาง
ครับ ข้าวเหนียวก็นึ่งใหม่ๆครับ
บ่ขอมาถึง ปุ๊บก็เบิดเวลาปั๊บมื้อรุ่นค่อยคุยกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ก็เรื่องราวมันเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิมีเรื่องเว้าให้ฟังอยู่ คลิปหน้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็แม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บก็ ฝากพี่น้องแหน่เด้อ
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ
ครับ
ฝากบ่คอแซ่บคือเก่าก็คือเก่าล่ะจ้า
ฝากติดตาม พ่อบุญแม่เวียงพ่อแซ่บครับ
ครับ
ทุกทุกคน
จักหน่อยก็สิได้รวมช่องนะพี่น้อง ก็สิเป็นแม่เวียงพ่อบุญ พาแซ่บกับบ่าวค้อแซ่บคือเก่า สิได้อยู่ช่องเดียวกันเพราะว่าถ้าบ่าวค้อเฮ็ดงานแล้วเนาะ
<laughs>
เอาซั้นก็ หวัดดีเพิ่นติล่ะลูก
อันก็สิลาพี่น้องนะครับก็
อ๋อพี่
ขอฝากช่อง อันพ่อบุญแม่เวียงพาแซ่บคือเก่าล่ะครับ บ่ขอแซ่บคือเก่าก็จังรอเบิ่งเด้อครับค้าน
ตอนต่อไปว่าสิมีหยังหยังอิหยังก็สิเว้าฟังคลิปหน้าเนาะจ้า
ครับ ครับ ก็ แซ่บๆม่วนๆนำกันล่ะครับ ครอบครัวเว้านัวหัวม่วน
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ